โอเคฮะ มา หลังจากเมื่อกี้ โอ้โห เหนื่อยเหลือเกินโอ้ยปัดฝุ่น
Wayne!
Yeah.
เวน
Yuri, he's...
ยูริเขา
Yuri's things!
ของเขายูริมันไปหมดแล้ว
They're gone! What?
ฮะ
Where could he have gone?
แล้วเขาจะไปไหนล่ะ
The fool!
ไอ้บ้าไอ้โง่ไอ้
Do you know something?
นายรู้อะไรหรือเปล่า
Wayne,
เวน ยูริอยู่ไหน
where's Yuri?
Don't know.
ผมไม่รู้
Liar!
ตอแหล <laughs> ตอแหล โอเค
What do we do now?
แล้วเราจะเอาไงต่อล่ะ
What else can we do?
แล้วเราจะทำอะไรได้อีก ล่ะ
We take out that green eye while we wait for Yuri to come back.
เราจะจัดการ ไอ้ตาเขียวไปก่อน ระหว่างรอที่ยูริกลับมา
Wayne!
เวน
The mountain range is next.
เราต้องไปที่แนวเทือกเขาต่อไป
We're gonna have a tough climb to the summit.
เราจะต้องปีน หนักมากกว่าจะถึงยอด
Prep up.
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี
Right.
อ่าโอเค ยูริไปซะแล้ว ไปกันเนเวกอีบ้าจริง อ่ะ เอาสิฮะมา โอเค โอเคฮะ mission ที่ห้าครับผม ผม mission objective ผมขอว่าให้ไปไปที่เส้นทางเทือกเขาที่สองครับผม ผมว่าเราไปถึงอุโมงค์แล้วเนี่ยให้ผ่านผ่านเข้าไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของภูเขา ปลายทางของเราอยู่ที่สุดท้ายถนน อย่างอื่นก็คือไอ้พวกเอ็กพิดไปได้เนี่ยมันอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้นี่ตามแนวภูเขาตลอด ต่อให้ระวังตัวไว้ด้วยอย่าเข้าไปเจอกับไอ้ตัว อ๋อระวังไอ้แรงแรงลม เดี๋ยวนะแรงลมแรงลมพลังสูงเหรอ ที่จะพัดมาด้านหลังถ้าหากมันปีนผ่าน เดี๋ยวไอ้ตัวใหญ่แน่เลยอะไอ้ตัวนั้นที่ผมเห็นตอนแรกแน่เลย อ๋อมันมันพัดเราตกได้ โอเค
It won't be easy,
มันคงไม่ง่าย แน่นอน
but you're going to have to start climbing.
แต่ว่า นายคงต้องปีนไปต่อ โอเค ขอมอลาแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมกลับมา โอเค ขอไปฮะ เมื่อกี้ผมไปทำธุระทำธุระมานิดหน่อย โอเคโอ้เหรียญ โอเค เหรียญพอดี ไป ผมว่าไอ้ตัวใหญ่ นั่นไง โอ้โห ตัวใหญ่จริงด้วยไปหนึ่ง ผมต้องระวังลมใช่ไหม ไอ้นี่มันบินผ่านมาที เฮ้ย เดี๋ยวมันมาแล้วหลบก่อน เล่าในปะหนึ่งบอกบอกว่าระวังลม อุ้ย โอ้โหยอ่ะแต่เดี๋ยวจะเก็บปืนมาโทษ ไม่ผมเก็บอีก โอเค ผมว่านั่นผมจะโดนพัดตกอย่างต่ำสิบกว่ารอบแน่เลยดูท่าแล้วว่าเดี๋ยวอะไรกันนะขนาดชีวิตเนี่ยข้างบน โอเค ข้างบนนี้ข้างบนนี้เรื่องเยอะจังเลยนะประเด็นขอเวลาเคลียร์ตัวใกล้ๆก่อน แล้วก็ยิงลังมัน เฮ้ย เดี๋ยวมันมาอีกแล้วประเด็นมันผ่านใช่ไหมอ๋อไม่ไม่ไม่โอเคนึกว่ามันผ่าน โอเค ระวังครับระวัง ระวังหน่อย ไอ้คนนี้อันตราย แล้วผมโดนลมพัดล่วง อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงอะได้ยินเสียง โอเค โอเค เปิด teleport แป๊บนึง ให้ผมได้เปิดหน่อยเถอะ ให้ผมได้เปิดหน่อย โอเคโอเค พี ดี เอ ระเบิดไปหนึ่งลูกบนหัว มันมายัง มันมาแล้วใช่ไหมได้ยินเสียง โอเค ไม่นี่อ๋อมันจะบินผ่านแนวบนโอเค ถ้ามันบินผ่านไปด้านหน้าปุ๊บถ้าเราหลบ อ่าผมเราว่าต้องหลบตอนนี้ก่อนฮะเพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดน มาแล้ว อุ้ย โอเคไปฮะไปต่อ บน อุ้ยโอ้โหมีรังด้วยรังนึง โว้ยชิด อุ้ยมีมีหินถล่ม หินถล่มเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้ด้านในนี้อีก มันน่าโยนระเบิดกันมาสักลูกจริงแต่ช่างมาเถอะโยนมันน่าจะโดนตัวเอง <laughs> โอเคเรามีอะไร energy กันโอเคมีอะไรต้องใช้ไปก่อน ขนาดนี้ มันมาไหมออกไปบิดวนโอเคมันจะวนมาวกด้านหน้า โอเคมาดิมาสิฮะ จะมาอีก ไม่มาแล้วผมยิงไงเนี่ย มาแล้ว อุ้ยลมแรง เนี่ยฮะไปต่อ what the ไม่ต้องปิดมาเซอร์ไพรส์ผมขนาดนี้ก็ได้โอเค ไปต่อแนวบน ยิงเข้าด้านในก่อนขนาดนี้ เอาถังไปกินเลย โอเค เราเข้าด้านในประตูเลยได้ไหมไม่ได้ แย่จริงโอเค ไปหนึ่ง โอเค เยี่ยมฮะ มันได้ยินเสียงใกล้ๆ โอ้ใกล้มากไปหนึ่งใกล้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  ใกล้เลย มันมาแล้ว โอเค บน อ่าไม่ใช่ผิดทางขออภัย ผิดทางอ่ะผิดทาง เว้ยชิด ติดแนวแล้วแย่จริง ไปหนึ่งต้องรีบไปฮะก่อนที่มันจะมาล็อกต่อไป ถ้ามาต่อไปก็คือไม่น่าสวยเว้ยชิด ผมว่าต้องไปวันจริงต้องเร่งมือ โอเค โอเค ขึ้นบนไปต่อ ไปหนึ่งต้องรีบเข้าในก่อนรีบเข้าในก่อนก่อนที่ผมจะโดนพัดตกมา อุ้ยชุยเกือบไปแล้ว อุ้ยติดติด <laughs> ติดซากเล็กๆโอเค โอเคเคลียร์ พอตอนแรกผมเห็นมันบล็อกแล้วผมเลยต้องรีบเข้าในก่อน อะไรกันนะกันหนาเนี่ยเยอะไปหมด โอเค มาวกใหม่รอบหนึ่งด้านบน ขึ้นบนต่อ อ่าไปไงต่อ ไปไงต่อไปหนึ่งต้องรีบไป โอเคต้องรีบไปใน ก่อนที่จะโดนพัดอะ ที่จะโดนพัดตกเขา มันมาแล้ว ว้าว <laughs> เฉียวมากไปนิดเดียวโอเค ไปต่อเลยดีกว่า ต้องเป็นอุโมงค์นี้เนาะเห็นตอนแรกที่ลูก้าบอกใน Mission Brief โอเค โอ้โห ลึกอีกแล้วแย่จริง ดูท่างานจะหยาบแฮะ <laughs> เอาไงกับชีวิตดีเนี่ย อ่า ปืนกลก่อน อุ้ยไอ้พึ่งโอ้โหมีพึ่ง แย่แล้วพึ่งมามันพึ่งมา มันพึ่งมาไม่ใช่ต่อมาโอ้ my god ประเด็นต้องหาวิธีจัดการตัวพึ่งก่อนว้าย ตากระเด็นเลยหน้าคว่ำเลย <laughs> โอเค เอ่อผมว่าต้อง energy กันฮะ เออ มาหนึ่งยิงมันไปก่อน ชิดมันไม่มามาสิ โถมันน่ารำคาญนะประเด็นขอเวลาประเด็น มันน่ารำคาญเหลือเกิน โอเคมานี่เลยนี่เลยมานี่เลยนี่เลย ขอเคลียร์ไอ้พึ่งก่อนพึ่งน่ารำคาญนะ มันบินวนไปวนมาในวงกลมเนี่ยมันหนึ่ง จะต่อยอะไรนะคุณท่าน แป๊บนึง มันจะไม่ให้ผมได้เปิด Data Post แน่นอนวันนี้เนี่ย โอเค เยี่ยมมามาแล้วตัวตายตึงโอเค โอ้แป๊บนึงตัวพึ่งมันน่ารำคาญนะเพราะมันบินวนไปวนมา โอ้แล้วค่อยยิงไปก่อนงั้นเดี๋ยวผมอาจจะตกร่วงใน Data Post เว้ยชิต โอเค อันนี้เลยนี่เลย โอ้โหแป๊บนึงทำไมบังคับผมกด อาร์ สอง ยิงแล้วมันแบบมันยิงแปลกๆมาสิมาสิมาเลยโอ้โหแล้วแล้วมาบินวนข้างหน้าผม <laughs> โอเค เสร็จสักทีโอเคไป เปลืองกระสุนตั้งนาน ตัวพึ่งน่ารำคาญจริงครับผมพูดเลย โอเค ยังไงดีเปิดนี่ก่อน
Engaging P D A.
โอเคเปิด พี ดี เอ โอ้พลังงานเหลือไม่เยอะ ต้องใช้ประหยัดนิดนึง โอเคเอาไงต่อดี โอ้ข้างล่างไข่เพียบเลย มันจะมี วี เอส ที่พังแล้วอยู่ข้างล่างด้วย แต่ผมแต่เขาบอกว่าให้เราปีนขึ้นยอดเขานี่ใช่ไหมงั้นเราก็ต้องปีนขึ้นบน ไม่ใช่ลงล่างแต่ผมลงไปหน่อยนึงแล้วกัน ลงมาเคลียร์รัง โอเค เคลียร์รัง มันจะได้แบบหมดปัญหาไปนิดนึง งั้นเดี๋ยวน้องเขาเกิดมาเรื่อยๆ มันเป็นปัญหาซับเราฮะโอเค เออยิงไปก่อนสองที เอาโอมาติดตามไม่ได้หว่าแย่จริง มันเลยไม่โดนลังมันติดตาม ว่าโอ้โห ปะหนึ่งขอพังข้างล่างล่างนิดนึง โอเคเคลียร์ จะได้ลดปริมาณพวกนี้ได้ฮะไม่งั้นเดี๋ยวพวกนี้มันมาเรื่อยๆ โอเค โอเคยิงไป โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์ล่างแป๊บ แล้วทำไมมันตามตัวนู้นแทนแย่จริง เปลืองกระสุนเนี่ยว้า โอ้ยไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ดูพาแล้วน่าจะเสียเวลา ไปฮะ โอเค ข้างหน้ามีเอ้ย วี เอส what the นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร what โอ้โหมันพ่นได้ด้วย my goodness เอ้ยเดี๋ยวดูหิน มีหินเล็กๆน้อยๆมาขัดขวางเรา โอ้ my goodness ฮะตอนนึงว้าย เฉียวหน้านิดเดียว มาทำไมล่ะน้อง โอเค ผมว่าผมขึ้น วี เอส แล้วเดินไปเลยแล้วกัน อย่างอุตส่าห์มานะ <laughs> เห็นในเรดาร์ จุดแดงเล็กๆโอเค เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปถึงยอดเขายังไงต่อ ไปฮะเอาแต่จริงผมจำไม่ได้แล้วมันขับยังไง เหมือนในตัวนี้ไม่มี booster ไว้ไว้หนีด้วยเนาะถ้าผมจำไม่ผิด อ่าขอปืนพกแป๊บโอเคปืนกล โอเคก็ค่อยเดินไป เดี๋ยวดูอุปกรณ์เท่าที่มีฮะ กับ เลือดแล้วก็ ของพวกนี้ที่เว้ยกับ ที เอ เนจี ที่เหลือน้อยเต็มทีเนี่ยก็ปวดหัวเลย อันนี้อีกวันนั้นอีก โอเค What the โอ้โห ยังอุตส่าห์โผล่มาอย่างนี้อีกนะโอเค ตอนนึง What the อุ๊ยโอเคยิงได้ยิงได้ ไอตัวน่ารำคาญแล้วน่ารำคาญแล้วบินไปวนมาอยู่ได้ วนไปวนมาอยู่ได้ วนไปวนมาอยู่ได้ฮะไอตัวผึ้งเนี่ย สำหรับผมแล้วผมรำคาญผึ้งมากสุดละ โอเค แต่ถ้าเรายิงโดนมันได้มันก็จะนี่ได้บ้างสตันมันได้ โอเค ไปต่อฮะไปต่อ มีปืนกลอีกอันหนึ่งตรงนี้ โอเคหยิบขึ้นมา ทำลายหินก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเป็นปัญหากับเรา ว้าวโอ้โห แล้วโอ้โหมาทำไมนี่ น้องมาทำไมนี่ What the What in the world อุ้ยโอ้โหงั้นยิงบนก่อนยิงบน เดี๋ยวมันหล่นมาใส่หัว โอเค ไม่รู้ว่าจะหล่นมาใส่หรือเปล่าแต่เห็นมันแท่งส้มๆระวังไว้ก่อน มันหล่นลงมาได้เนี่ย โอเค แล้วอะไรอีกโอ้โหยังมีอีก ยังอุตส่าห์มีอีกนะยังอุตส่าห์โผล่อีกนะ แล้วมันโผล่มาจากไหนเนี่ยเยอะแยะเนี่ยแย่จริง โอเค เคลียร์ clearing clearing เอาเก็บไม่ทันอีก โอ้ย ที เอ็น จี หายไวเลยก็ คราวนี้ต้องไวหน่อยไม่งั้นเดี๋ยว ที เอ็น จี อาจจะหมดได้ โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวผมเคลียร์บนแป๊บบนหัว เดี๋ยวมันหยอดใส่หัวผมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีฮะ โอเค อ่าลูกซองมากับปืนกลมาฝั่งนี้ ทำอะไรเนี่ย โอเค ไปปีนไปต่อ พลังเหลือน้อยมากโอ้โอ้โอ้อะไรนี้ เอามาทำไมเยอะแยะ โอเค มันจะโอ้โห ที่แคบอย่างนี้ก็ยังยังจะเอานะที่แคบอย่างนี้เนี่ย โอเค โอเคอันนี้ก่อนลงล่าง โอเคเคลียร์ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยวัตเตอร์โอ้โหหิน ยังมีหินอีกอ่าปืนกลเนาะไม่เอาดีกว่า มาทำไมเนี่ย มาทำไมเยอะแยะ <laughs> จริงๆไม่ค่อยทันอยู่โอเคไปฮะต้องขึ้นยอดเขาให้ได้ก่อน ก่อนที่งานจะหยาบมากกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตัวนี้พี่ปีกเยี่ยมเลย นี่แหละที่ชอบ ตอนนี้ขอเวลา โอเคขอเวลารีรีกระสุนแป๊บ เอ้ยเดี๋ยวไปใช่ปะโท วางลงเออ ขอเวลารีกระสุนหน่อยกระสุนมีน้อย ยิงตัวใหม่น่าจะมีน้อยน้อยมากด้วย โอเค ขึ้น ขึ้นหุ่นไป โอเคตอนนี้มีสี่ร้อยเต็ม โอเคอันนี้มีฝั่งนี้อ่าหยิบอันนี้มาฝั่งนี้แล้วหยิบอันนี้ขึ้นมาโอเคเรียบร้อย เก้าร้อยนัด โอเคเหลือเฟือเลย โอเคฮะไปต่อ เข้าไปตรงนั้นใช่ไหมตรงที่มีซาก โหจะตกทีน่าจะตกยาวเลยนะ <laughs> ผมขอไม่คิดแล้วกันนะถ้าตอนผมตกแต่ถ้าตกไปแล้วก็ ก็ตัด <laughs> ตัดอย่างรวดเร็ว ต้องตัดเพราะว่าผมต้องใช้เวลาเดินขึ้นมานานแน่นอนเลยกว่าผมจะเดินมาถึงเนี่ย โอเค ไปปึ๊บ โอเค น่าจะถูกทางแหละเพราะไม่มีไฟ ไฟสีส้มไฟสีม่วง โอเคไปฮะ เรามีปืนกลอยู่ ไม่เยอะแต่ก็ แค่พอได้ก็ยังดี อ่า โอเค ลงแนวทับโอ้ my god เยอะขนาดนี้ โอเค ผมกดอันนี้ได้นะโอเคกด กดสามเหลี่ยมเพื่อนี่ โอเค อ่าเดินไปดูด้านในนี้แป๊บหนึ่งมองไม่เห็นเลยเลยฮะเพราะฉะนั้นผมเองต้องสู้ตามสภาพก่อน โอ้โหให้ปืนกลเยอะขนาดนี้ what the กดผิด ผมดูหุ่นตัวนี้แป๊บหนึ่งว่าหุ่นตัวนี้มีอะไร อ๋อโอเค อ๋อไม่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 ผมเอาหุ่นหุ่นปีกดีกว่าผมผมใช้ถนัดกว่า อ่าอ้าว ขออภัย ขออภัยเมื่อกี้ ขออภัยฮะเมื่อกี้ดับ <laughs> เมื่อกี้เครื่องดับเฉยเลย โอเค เมื่อกี้เครื่องผมดับเฉยเลยแย่จริง โอเค จู่ๆเครื่องผมก็ดับ ดับโดยไม่ได้ตั้งใจ โอเค อ่า นั่นนั่นคือถ้ำที่เพิ่งมา อันนั้นน่าจะเป็นทางไปต่อใช่ไหมผมเดา เออเอางี้ดีกว่าพอหนึ่งไม่งั้นเปลืองพลังว่ะจริง มันเปลืองพลังงานเหลือเกิน โอเค นี่คือ อ๋อโห มีซ่องสุ่ม ที เอเนจี ให้ แสดงว่า ต่อไปน่าจะเป็นบอสแน่นอนเลย อะไรวะเนี่ย ปืนกลอีกแล้ว โอเค โอ้โห ผมได้ยินเสียงร้องแต่ไกลเลยอะ ผมว่างานหยาบแน่นอน โอ้บอย โอเค ไปเถอะ ไป ลุย มาฮะ ไปฮะ ยิง ยิงได้ก่อน โอ้ ถ้าเจอบอสผมจะไหวไหมเนี่ย มันเป็นบอสอะไรเนี่ย นั่นคือประเด็น โอเค โอ้โอ้โอ้เอาเอามันกระโดดไม่ไป What the เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห มากันอย่างงี้ มากันอย่างงี้ ไม่บอกไม่กล่าวเลย ไอ้นี่ไปก่อนเลยนัดหนึ่ง โอเค ขอยิงแขนมาก่อน ยิงแขนมาก่อน แขนมาก่อน แขนมาก่อน อุ้ย โอ้โห ไอ้ตัวนี้แม่งปัด ลืมไป ไม่ใช้ขยันใช้มือปัด เพราะว่าผมเคยเจอในภาคสองจำได้ แม่ ผมเคยเจอในภาคสอง จำได้อยู่ ผมรู้วิธีสู้มันนิดนึง โอเค โอเค ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน โอเค โดนให้ได้ก่อน ชิด เอาแขนเล็ก แขนเล็ก แขนเล็ก ต่อไปก็ชิด โอ้ย ชิด โอ้ย ชิด โอ้ย โอ้โห มันพยายามจะพัง พังบนหัวออกมา เว้ย มันพังบนหัวจริงด้วย ว่าเชียว ไม่ทัน ไอ้นี่ก่อนเลย อุ้ย โอ้โห จะอุ้ย โอ้โห มันทับสามตลบเลย เว้ย ยิงโดนหน้าตัวเอง ชิบหายละ ผมยิงใส่หน้าตัวเองเฉยเลย ประเด็นอุปกรณ์ปืนผมหมดแล้ว ชิบหายแล้ว ลูกซองมา อุ้ย โอ้โห ตบก่อน โอเค โอ้ยโอ้ย เอาเอาปะโท ไม่ได้ตั้งใจจะนี่ โอเค เว้ย ชิด มานี่เลย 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 โอเค ลุด ล้ม นั่นแหละ อันนี้ก่อนเลย รั้ว รั้วไปแล้ว ประเด็นคุณจะพังแล้วประเด็นงานงอกแน่นอน โอเค โอเค มาทางนี้ หลบไว้ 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 หลบเข้าไว้ หลบหลังเข้าไว้ นี่เลยลงไปที่แขนเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง หนึ่งอีกหนึ่งเคลียร์ ล้มลงมานี่แหละลัวไปกาดหัวเลย ไปหนึ่ง กาดไปใส่หัวมันกาดใส่หัวมันกาดใส่หัวมัน ชิบเปิดแล้วมันงอกแล้ว ไปหนึ่งบินหลบบินอ้อมไปฮะอ้อมไว้อ้อมไว้โอ้ยชิดยังโดนอีก ชิดอุ้ยหลบก่อนขึ้นเท โอ้ยไปหนึ่ง เคมานี่เลยหมดแล้วชิบแปงแล้วหมด หลบก่อน เฮ้ยโอ้โหมันนี่นี่หว่ามันเป่ายาว อ้า โอเคโอ้ยชิด ปะนึงโอ้ ปะนึงโอ้ยโอ้โหปะนึงผมผมพังแล้วโอ้ยชิด ปะนึงยิงไปก่อนโดนไปก่อน กระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดไว้ โดดไปเลยโดดไปเลยโดดได้เลยตอนนี้โดดได้เลย ว้ายโอ้โห มันพ้นทั่วกว่าที่ผมคิดเอาไว้ อุ้ยโอ้โหยังโดนหินอีกเหรอ ยังอุตส่าห์โดนหินอีกนะแย่จริงเมื่อกี้ เดี๋ยวโอ้ยขึ้น อุ้ยขึ้นพอดี <laughs> อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรติดแอนิเมชัน <laughs> ติดแอนิเมชันพอดีเมื่อกี้โชคดีไป เออมันมียอดบนหัวมันสามอันนี่หว่าทำไมผมไม่ใช้วะ แย่จริง <laughs> ลืมใช้ให้เรียบร้อย ไม่เป็นไรแต่ก็ผ่านมาได้ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคผ่านแล้วฮะ mission ห้าโอ้ยเหนื่อย <laughs> มันคือแมวเลยเนี่ยโอเค หมื่นสองพันเล่นสิบแปดนาทีมาอาตัวเดียวโอเคครับผม โอเคผมก็จบ mission ห้าเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยเนี่ย